ตอนนี้สองทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูนะคะ แสงแดดที่หน้าต่างค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำแกงไก่ใส่บอนส้ม จะออกไปเก็บบอนส้มตอนสองทุ่ม ในขณะที่ยังมีแสงแดดแบบนี้อยู่นะคะ จะไปเก็บบอนส้มกันดีกว่า เดินไปเก็บบอนส้มหลังบ้านนะคะ ตอนนี้ บอนส้มมันแอบอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวไปตัดบอนส้มกัน บอนส้มคือผักชนิดหนึ่ง จริงๆแล้วมันชื่อ Rhubarb ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนอังกฤษเขาจะเอามาทำเป็นเมนูของหวาน พวกพาย พวกแยม แต่คนไทยเราอะเอามาทำอะไรก็ได้ที่เราอยากกินจริงป่ะ แทนพวก หน่อไม้ส้มอะไรพวกเนี้ย ได้มาแล้ว บอนส้มเอาไปแกง ไม่เก็บเยอะนะ เพราะว่ากินคนเดียวไม่มีใครยอมกินด้วย นะคะ นี่ค่ะ บอนส้ม เดี๋ยวเราไปทำ แกงไก่ใส่บอนส้มกันเลย ต้มไก่ใส่บอนส้ม
Harry's giving me a second chance, so I just hope that you can. This family spent way too many years apart. From now on,
กับผัดบวบ ใส่ไข่ ใส่เบคอน
Much better than that.
ตั้งน้ำให้เดือดใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้ม แต่ว่าวันนี้เราไม่มี เราก็เลยใช้ ตัวซุปก้อนที่เป็นผัก อันเนี้ย แทน บอนส้ม ปอกเปลือก ปอกเปลือกออกอย่างง่าย
Keep the games on time.
Never asked him to move in with us.
You think it's not your Yeah, I do. Look, don't worry about Oliver. You need to save your energy for Ivanka. Put the words in the other little. I tell you what, why don't I call Sam?
ใส่เกลือนิดหน่อย ตามชอบนะจ๊ะ
That's T V too. Freesat in satellite T V, subscription free. To make your own delicious vegan and search pesto recipes online.
Can we have stories brought to you by Tesco?
แล้วก็ใส่บอนส้มลงไป น้ำเดือดเลยเห็นไหมเนี่ย อร่อยมากเลยอะ รสชาติออกเปรี้ยวๆหอมๆ เผ็ดนิดๆ กลมกล่อม เสร็จแล้วจ้า แกงไก่ใส่บอนส้ม แล้วก็ผัดบวบใส่ไข่ เมนูวันนี้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมาก